ขณะที่สังคมส่วนใหญ่นั้นต่างออกมารณรงค์ แปดสิบ ปีประชาธิปไตยกันอย่างคึกคัก แต่ว่าสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ซึ่งถือว่าเป็นทีวีสาธารณะ กลับเลื่อนการออกอากาศสารคดีอภิวัฒน์สยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเซ็นเซอร์ให้เหมาะสมครับ มีการวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ที่อ้างตัวว่าเป็นทีวีสาธารณะได้เลื่อนกำหนดการฉายภาพยนตร์สารคดีอภิวัฒน์สยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเดิมมีกำหนดออกอากาศในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา แต่ถูกเลื่อนการออกอากาศออกไป รวมทั้งงดเผยแพร่โฆษณาของภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้ โดยล่าสุดทางไทย พี บี เอส และผู้สร้างภาพยนตร์สารคดีได้ขึ้นข้อความขออภัยและระบุว่าจะนำสารคดีอภิวัฒน์สยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มาออกอากาศในปลายเดือนกรกฎาคมนี้ โดยได้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นครับ เนื่องจากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส เป็นทีวีสาธารณะของประชาชน แต่สารคดีอภิวัฒน์สยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งควรจะออกอากาศในช่วงนี้กลับถูกเลื่อนออกไปเพื่อให้มีการเซ็นเซอร์ก่อน ด้านนายชาญวิทย์เกษตรศิริอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ให้สัมภาษณ์แก่ทีมงานของภาพยนตร์สารคดีเรื่องดังกล่าว ได้แสดงความเห็นผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ตอนที่ถูกสัมภาษณ์ได้ถามกลับผู้ทำสารคดีแล้วว่าจะออกอากาศได้หรือไม่ และหากมีการเลื่อนออกไปก็คงถูกตัดเนื้อหาในส่วนที่สำคัญออกไปอีกมาก ทำให้เห็นว่าคงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าที่สื่อกระแสหลักจะก้าวพ้นความหวาดกลัวและความโง่เขลาไปได้ รวมทั้งการมองประวัติศาสตร์มากกว่าเหรียญด้านเดียว โดยกรณีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถูกมองว่าเป็นเรื่องของการชิงสุกก่อนหาม ขณะที่อีกด้านของเหรียญคือการสุกงอมจนร่วงลงมาเองครับ ก่อนหน้านี้สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ได้เผยแพร่คลิปโฆษณาและโฆษณาผ่านโทรทัศน์ถึงรายการพิเศษ อภิวัฒน์สยาม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อให้ประชาชนได้ติดตามสารคดีชุดพิเศษดังกล่าวในโอกาส แปดสิบ ปี ครบรอบวันอภิวัฒน์เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตย แต่เมื่อถึงเวลาออกอากาศปรากฏว่ามีคำประกาศเลื่อนการออกอากาศสารคดีชุดนี้ออกไป และมีการลบคลิปโฆษณาดังกล่าวในระบบอินเทอร์เน็ตออกทั้งหมด ซึ่งสร้างความสับสนให้แก่ผู้ชมรายการทางหน้าจอว่าเกิดอะไรขึ้นกับสารคดีชุดนี้ครับ
รัฐธรรมนูญคู่ประเทศของไทย เสียกายเสียชน ยอมทนเสียให้ เสียชาติประเทศไทย อย่ายอมให้เสียเลย ไทยจะคงเป็นไทยด้วยร่วมใจเถิดไทยชโย ไทยจะคงเป็นไทยด้วยร่วมใจเถิดไทยชโย